คือได้ขาย
ตอนนี้เจอพิษโควิดครับพิษโควิด
<laughs>
ขายไม่ได้ครับนิ่ง
ครับขายบ่ได้เนาะขายได้แต่ว่าขายได้น้อย
ครับ
หลักที่เลี้ยงหนูมาปีกว่าๆเนี่ยครับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเกิดอีหยังเนี่ยครับปัญหาครับผม
มันก็บ่พอปัญหาอย่างหรอกครับบ่มีแล้วครับปัญหาถ้า เราจัดการระบบน้ำได้ก็โอเคครับง่ายมากเลย
อืม ครับผม โอ้จำได้ไหมครับเนี่ย
จับได้ครับ
นี่
มาเลย
หนูลูกป้อนเอาไว้ย่างรถนี้
อ้วนด้วยนะครับ
อ้วนด้วยครับจักเดือนครับเนี่ย นี่
เริ่มต้นครับเนี่ย
โอ้โหจุดเริ่มต้นนี่ครับประมาณจักบอจุดเริ่มต้นนี่ครับ
12 บ่อครับ
จุดเริ่มต้น12บ่อเบิ้งเทิบครับนี่ครับจาก ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมินี่เองครับ แถวนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาซื้อหนูลูกฟาร์มที่นี่นะครับลูกฟาร์มคนนี้ก็ตอนซื้อหนูก็ไม่ได้มาส่งนะครับแกไปรับที่ฟาร์มเองนะครับก็เป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับวันนี้ก็ได้อีกมีโอกาสนะครับมาซื้อครับก็ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับปกติแกขายได้ครับไม่เคยโทรหาผมแล้วครับเพราะว่าสามารถขายได้เองนะครับแกก็คือเปิดตลาดนัดขายอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้มีโควิดนะครับก็เลยต้องช่วยกันนะครับแกตอนนี้แกก็มาเปิดร้านอยู่หน้าบ้านนะครับขายหนูขายไก่ขายทุกอย่างนะครับไม่ต้องไปตลาดนัดแล้วก็ข้างบ้านนี่แกก็จะ ทำเป็นโรงเรือนนะครับโรงเรือนใหม่ๆครับทำเป็นเลี้ยงหนูทั้งหมดไม่รู้กี่บ่อยังไงไม่รู้แนะนำมาจากเจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่ยังครับผม
ชำนาญครับ
พี่ชำนาญอยู่นี่อยู่ไสครับผม
อยู่บ้านนายังกักครับบ้านหัวสะพานตำบลนายังกัก
บ้านหัวสะพานตำบลนายังกักอำเภอครับ
อำเภอเทพสถิตจังหวัด
อำเภอเทพสถิตจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิอ๋อครับผมก็ขออยากสอบถามนะครับ เลี้ยงหนูมาจักเดือนแล้วครับเนี่ยจักปีแล้ว
ปี3 เดือนครับ
ปี3 เดือนเริ่มต้นไปเอาหนูคือไปเอาเองเนาะ
ไปเอาเองครับ
ไปเอาเองอยู่ฟาร์มนะครับเอามาจากตัวตอนไหนครับ
ออกมา10 กว่าชุดครับ
10 กว่าชุดแล้วเอามาเลี้ยงนี่ครับ ปี3 เดือนได้ขายไปเนี่ยครับหรือจังไดเนี่ยครับ
ก็ได้ขายครับได้ขาย
ครับ
ตั้งแต่8 เดือนแรกเลยครับ
ครับตั้งแต่ขาย
8 เดือนแรก
ก็ได้ขายมาเรื่อยๆอ๋อขายเลยว่ามีปัญหาเรื่องขายหรอกไม่ได้ว่าไม่หนูขาย
ขายมาเรื่อยๆครับ ครับ
ตอนนี้เป็นหยังครับคือได้ขาย
ตอนนี้เจอพิษโควิดครับพิษโควิด
<laughs>
ขายบ่ได้ครับนิ่ง
ครับขายบ่ได้เนาะขายได้แต่ว่าขายได้น้อย
ครับ
แล้วก็แต่กี้ขายคือจะไปขายอยู่ตลาดนัดแม่นบ่ครับ
แต่ก่อนผมออกนัดครับขายกับตลาดนัด
ออกนัด อ๋อออกนัดก็ขายได้บ่มีปัญหาแต่ตอนนี้คือปัญหายังคือบ่ได้ไปออกนัดครับ
ครับโควิดอีกแล้วครับ <laughs> ปัญหาเดียวนี่เลยครับ
<laughs> ปัญหาเดียวเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมาเบิ่งก็เห็นเปิดร้านอยู่หน้าบ้านพอได้ขายบ่ครับตอนนี้
ครับ ขายครับไม่ได้ขายดีอยู่ครับที่หน้าบ้านก็ขายได้ครับ
อืม
ก็พอได้ค่าอาหารครับก็ขายเรื่อยๆได้มื้อละ4 ตัว 5 ตัวก็ถือว่าดีครับ
อ๋อโอเคครับถือว่าเยี่ยมมากเนาะก็เพิ่งเปิดซ้ำเนาะหน้าร้านเนาะบ่ได้คิดเปิดแต่ดนเนาะพอคาได้มาเปิด
ครับ เพิ่งมาเปิดครับได้เดือนนึงนี่แหละครับ
ก็คือจริงๆก็ท่าตลาดนัดนั่นแหละแต่ว่าบ่เปิดจักเทื่อ
ครับ
เปิดว่ามีคนย่างอีกแล้ว
บ่มีคนย่างครับ
โอเคบัดนี้เรื่องราวที่ผ่านมาผ่านไปครับมาปัจจุบันดีกว่าอยากให้ช่วยแนะนำคนที่จะเลี้ยงหนูใหม่ว่าเอ๊ะที่เลี้ยงหนูมาปีกว่าๆเนี่ยครับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเกิดอิหยังเนี่ยครับปัญหาครับผม
มันก็บ่พอปัญหาอย่างหรอกครับบ่มีแล้วครับปัญหาถ้า เราจัดการระบบน้ำได้ก็โอเคครับง่ายมากเลย
อืม ครับผม
ถือว่าดี
ปัญหาคือแค่ระบบน้ำถ้าทำบำได้ดีนะครับระบบน้ำที่แนะนำให้ดีเป็นจังไดครับแนะนำให้แหน่ครับผม
ต้องให้เป็นจุกหนูนะครับจุกหนูโอเค
อ๋อจุกหนูเป็นไงไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งนะครับอ๋อนี่ก็คือจุกแบบนี้เนาะแต่ก่อนเฮ็ดจังไดครับแต่ก่อนนี่ครับ
ครับ แต่ก่อนผมมีทุกอย่างครับเฮ็ดแบบขวดนี่ก็มีครับนะ
อ๋อแบบขวดนี่แต่ก่อนเฮ็ดแบบขวดก่อน
ครับ
เริ่มต้นใหม่ๆเฮาขวดก่อน
ขวดนี้
แต่ว่าบ่จบเนาะเสียเวลา
บ่จบครับ ปัญหาบ่จบครับ
เสียเวลาแล้วก็มาเป็นจุกน้ำ
เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ครับจุกน้ำ
อ๋อจุกน้ำตัวนี้นะครับโอเค จุกน้ำแบบนี้ครับนี่ครับพันลวดบักใหญ่เยี่ยมครับผมแล้วก็ทำที่ระบายน้ำเนาะ
ครับ
โอเคเลยครับนี่แบบนี้ครับก็คือแบบนี้มันคือลดเวลาการให้อาหารเนาะเราบ่ต้องมายุ่งยากกับน้ำเนาะแต่ว่าใช้ลวดเส้นใหญ่ๆพันไว้แล้ว
ครับ
ก็คือทำให้มันโอเคตั้งแต่แรกอะเนาะ
ครับ
มันก็จะดีเองฝั่งนี้เห็นล้อครับนี่เลี้ยงหนูป่ะครับหรือจังไดครับเนี่ย
อันนี้ผมเฮ็ดหนูลูกป้อนครับ
หนูลูกป้าหนูเลี้ยงในยางรถครับผม โอ้จำได้ป่ะครับเนี่ย
จับได้ครับ
นี่
มาเลย
หนูลูกป้อนหนูไปย่างรถนี่
อ้วนด้วย
อ้วนด้วยครับจักเดือนครับเนี่ย
นี่เกือบ2 เดือนแล้วครับ
เกือบ2 เดือนยกช่วยนะครับยกช่วยนะครับนี่ครับนี่ลูกป้อนลูกป้อนบ่กัด 100% มันป่ะครับ
บอกการครับ
<laughs> ว่ายังไงลูกกัดป๋าไหมเนี่ยไหนจับดูหน่อยสิกัดไหมกัดเป็นไหมเล่าไหนขอดูหน่อยนี่โอ้บ่กัดอีหลีป่ะเอามือแย่ปากกับบ่กัดครับเนี่ย กัดเทเบิงซะเนาะมา <laughs> โอเคครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นการเลี้ยงหนูมา1 ปีกว่าก็บ่มีปัญหาเรื่องหยังเนาะครับปัญหาเรื่องเดียวคือโควิดนี่แหละครับตอนนี้ทำให้ทุกคนปวดหัวกันเบิดเลย <laughs> โอเคครับมีหยังสิฝากถึงท่านผู้ชมบ่ครับ
ฝากบอกผู้ที่อยากเลี้ยงครับต้องเลี้ยงด้วยใจรักครับไอ้นี่
ครับผม
ถ้ามีใจรักแล้วไปได้สวยครับ
โอเคครับผมเนาะ จะบอกว่าจังไดอีกครับถ้ามีคนสนใจครับอยากจะมาเลี้ยงหนูอยากมาชมหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
มาได้ตลอดครับ
เอาได้ตลอดครับอยู่นี่อยู่ไสอีกรอบครับผม
ครับ บ้านหัวสะพาน
บ้านหัวสะพาน
ตำบลนายังกัก
ตำบลนายังกัก
อำเภอเทพสถิต
อำเภอเทพสถิต
จังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัดชัยภูมิขอเบอร์โทรหน่อยครับ
089
089 ครับ
002
002 ครับ
4382 ครับ
4382 ท่านใดที่อยู่แถวอำเภอเทพสถิตเนาะ
ครับ
หรืออำเภอใกล้เคียงนะครับอำเภอซับใหญ่ไหมครับ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอมาเนียนกับพี่อะไรครับผม
ชำนาญครับ
พี่ชำนาญขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝั่งนี้ฮะแต่ก่อนก็คือมุ้งเสและมุ้งโอสังกะสีเถิบนี่หว่าเพิ่งมาเงี้ยแบบนี้เนาะ
นี่ครับ
ใส่ไม้ไผ่เริ่มต้นนี่
เริ่มต้นครับเนี่ย
โอ้โหจุดเริ่มต้นนี่ครับประมาณจากบ่อจุดเริ่มต้นนี่ครับ
12 บ่อครับ
จุดเริ่มต้น12บ่อเบิ้งเทิบครับนี่ครับจากเอายังมามัดเนี่ยครับบัดนี้ครับโอ้ครับ จากนี่ขยายมาฝั่งนี้เนาะ โอ้โหจากกี่บ่อครับเนี่ย
จาก12ครับ
จาก12ขยายมาเป็นกี่บ่อครับเนี่ย
เป็น166 บ่อครับ116 บ่อครับ
116บ่อนะครับใช้เวลา1 ปี 3 เดือนโอ้โหสุดยอดขนาดนี้ขายไปแล้วนะแม่นบ่
3 เดือนครับ ขายครับ
ขายด้วยขยายด้วย
ขายด้วยขยายด้วยครับ
โอเคเยี่ยมครับผม
กด subscribe ให้หรือยัง